เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรวันนี้จะพาเฟลินทำขนม
เอ้ยเอา จิ้ม
Choco kit ทำไอติมเหรอ
ทำเอา
โอเคแม่พาทำแต่แม่พาทำ รอก่อนได้ไหมพาแกะมา
อืม
ในนี้มีอะไรในนี้จะมี
เอา
การ์ดเหรออ่ะไปแม่ให้แล้วก็มีพิมพ์ทำขนม
จากโดยเราครอบครัว
แล้วก็มี
ทั่วเยอรมันเลยทีเดียว
สติ๊กเกอร์ แล้วก็มี
โอ้
มีอะไรอ่ะ
อุ้ยมีเอาเอาจิ้มเอาจิ้ม
ไอติมมาแต่แม่พาทำ
ร้อยแรงม้า
เขาบอกว่า
สูบใช้คาร์บูเร
เปิดช็อกโกแลตเดี๋ยวชัดทีละอันเปิดช็อกโกแลตโดยการบิดออกบีบช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ลงในแม่พิมพ์จากนั้นให้ ใส่บิสกิตลงไป จนเต็มแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วค่อยเอาออกจากแม่พิมพ์ให้กินนะเราจะเอาใส่ก่อนเสร็จแล้วแม่แม่มีจะเอาไปแช่ตู้เย็นให้นะแล้วค่อยกินนะโอเคไหม
ไม่กินไม่กิน
ไม่ได้มันต้องใส่ตู้เย็นก่อน
ไม่ใช่
จะทำไหม
ไม่จะจะ
เออจะทำก็เอามา
อืม
เออแต่ว่ามันยังกินไม่ได้นะลูกมันมันต้องเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งก่อนโอเคไหม ให้แม่มีให้เฟรินบีบแต่ว่าแต่ว่า ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน อ่ะเฟยจะบีบสีไหน นี่เฟรินดูเหมือนมีทำเหมือนมีจะบีบลงก่อน อ่ะเฟรินบีบ บีบใส่รู อืมพ่ออ่ะอันอีกรูรูใหม่รูใหม่ใส่รูใหม่ เอออ่ะเอาใส่รูใหม่ใส่รูใหม่ เออพ่อเอาใส่อีกใส่อีกใส่อีก เอออ่ารูใหม่
เอาดิใครชนะก็คว้ากล่องไปครอง
อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วยมันเหลือน้อยละมาแม่ช่วย มันเหลือนิดเดียวแม่ช่วยนะ หมดยัง ปิดให้หมด
แก้คอแห้งสักหน่อยมากัส อยากดื่มน้ำลายลดหน้าแกมากกว่าแต่ในเมื่อยังไม่มีน้ำลายเอาสักหน่อย เราต้องอยู่ในระยะสามสี่ไมล์นี่ ไม่อย่างนั้นจะออกนอกรัศมีแผนที่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนนะรอก่อนนะ รอก่อนนะให้แม่บีบให้หมดก่อนนะ
คิดยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติมนุษยชาติแล้ว
ชิมไหมแม่ให้ชิมอ่ะดูด
ไม่หยุด
แกสุดจะอย่างรู้
อืมอร่อย นี่นี่ให้ชิมอ่ะดูดชิมดูดชิม
ไม่หยุด
อืม อืม อ่ะอันอื่นด้วยรูอื่นด้วยรูอื่นด้วย อืม
ดูดีนะ
อ่ะพอเอาใส่รูอื่นเออเอาใส่ โอเค พอยัง
ไม่บีบ
โอเคมันไม่บีบ
ปืนขนาดหกปอนด์ แล้วยืนโดดเข้าไปแล้วมองลงเท่โถ่เอ้ยพ่อมันยิงเราไม่ถึงหรอกนะ เฮ้ยถึงถึง
จะอุ้ย
เมื่อกี้บีบให้
อ่ะโอเค
เมื่อกี้บีบ
นี่เฟเฟบีเฟบีไปรูนี้รูนี้กับรูนี้ที่มันยังไม่มี
ใครสักคน
นี่รูนี้รูนี้รูนี้ยังไม่มี
ปีก็ไม่ใช่นกต้น
เออรูนี้รูนี้รูนี้
นั่นแหละเขาละ
อืม
ป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้
อ่ะไออีกอีกรูนี้อีกรูนี้อีก
เอาโบรดี้ไปไว้ในรถ
บีบเออบีบบีบบีบอีกเอออีกอีกอีก
มันบีบมันไม่บีบ
อ่ะโอเคโอเคไม่บีบมันไม่บีบ
นี่ ร้อนขนาดนี้ ถ้าไม่มีภาระอะไรก็เหมือนกับตายอยู่แล้ว
ไม่กิน ไม่กิน
หืม
จบจุ
อีเลน่าโดนแน่
เฟลินจะบีบใช่ไหมเฟลินเฟลินจะดูดเหรอ
ไม่ ไม่กินได้หยุด
อ่ะอ่ะให้ชิม
ว่าเป็นใครกันแน่ฮะใครก็ช่างก็ได้เขาดีกันแล้วก็แล้ว
อร่อยไหม อร่อยไหม ต้องแปรงฟันใหม่นะเสร็จแล้วอ่ะ
ผมก็เขาว่า
อ่ะเฟลินบีบช่วยกันบีบใส่ หมดยัง
เอ๊ะ
หมดยัง หมดแล้ว
เอ๊ะ มัน มันไม่ไม่
หมดยัง
จะไปเอามาแล้วผมจะไปเอา
<laughs>
ฟังผมไม่เอานะ
พอแล้วพอแล้ว อืม นี่ใส่ใส่ก้านล่มลงไป เราไปแช่ตู้เย็นนะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมากินพร้อมกันกับพี่ดอสนะพี่ดอสทำกันบ้านเสร็จพอดี
ใช่กันดิ
อ่ะเอาเสียบเซเอาเสียบเอาเสียบรูละอันอ่ะเอาเสียบ นี่เอาเสียบอย่างนี้ชึบ
คนมันเป็นอย่างแก
นี่ อ่ะเสียบ
จบกาลิส
เอ
จะเป็นแค่ชั่ว
ออ่าเสียบอีกเสียบอีกเสียบให้เต็มเลยเสียบให้ทุกอันเลย อืมอ่ะเสียบอีก อันนี้เสียบอีกยังเหลือ
คิด
อืมอ่ะเสียบอีก เสียบอีก
จึ๊บ
เออโอเคอ่ะเสียบอีกยังไม่หมดเลย นี่อีกสองอันอีกสองอันอันนี้ตรงนี้ตรงนี้
อัจฉริยะแห่งการเป็นสังคม
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
ชีวิตให้โบราณ
เอออ่ะอีกอันหนึ่งสุดท้ายสุดท้ายเสียบรูนี้รูนี้ยังไม่มี
เข้าเอ้ย
รูนี้ยังไม่มี โอเคเก่งมากค่ะเดี๋ยวแม่จะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเราค่อยกินพร้อมกันเนาะให้มันแข็งก่อนเนาะ
ผมตัวสิ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแช่
ไม่เจ็บ
มีอะไรสัก
แป๊บเดียวให้มันแข็งเราจะได้กินพร้อมกันโอเคนะ
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอเค
โอเครอนะ
แผนที่ลุกขึ้นไปก็ไร้ประโยชน์
ว้าวน่ากินไหม
แกก็ยังกลับไปขโมยมันจนได้
จริง
มาแล้วค่ะ ล้างผ่านไปสิบนาทีเฟลิน ว้าวป๊าป๊าให้แบบอ่ะดึงออก อืม
เยอะเยอะ
ไหนดึงออกมา ว้าวพี่ดอนเอาไปแล้วดี อร่อยไหม
อะไร
นี่อันนี้ของมามิอายของมามิ อะไรอยู่จมูกอ่ะ
บงบ
อืม ให้ป๊าอันนึง ให้ป๊าอันนึงอืม ได้ไหมอืม โอ้ อืม ทีละอันทีละอันทีละอันกินให้หมดปากก่อนไม่มีใครแย่งหรือไม่มีใครแย่ง ว้าว อืมค่อยๆกินเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ซื้อมาให้ทำใหม่ อืมอร่อยเนาะ อร่อยใช่ไหมคะ เอาปากอ่ะ
มาอัน
อืม แม่พาไปแปรงฟัน ป๊าป๊าชิมไหม ไปลินทำชิมไหม
อันสุดท้ายต้องเป็นอันนี้
ให้น้องสุดท้าย อืม ชนกันชนกันเป้ง อืม อร่อยจัง วันนี้ไปทิ้งขยะหมดเกลี้ยงเลยเยี่ยม